สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุดเบลล่าราณีหลังเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์สวยออร่าจับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับเศร้าไปตามๆกัน เมื่อทางด้านคู่รักข้ามช่องอย่างเบลล่าราณีแคมเปนได้ยุติความสัมพันธ์กับพระเอกต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้นานถึง เก้า ปีค่ะ โดยทางด้านเบลล่าราณีเปิดใจว่าหลังจากการศึกษาเรียนรู้กันมา เก้า ปี แต่พอมาวันหนึ่งมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เลยมาตกลงว่าเป็นพี่น้องที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อกัน ส่วนรายละเอียดทางด้านเบลล่าราณีไม่ขอพูดถึง เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับพี่เวียร์และตัวเบลล่าเอง อยากเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เวียร์ค่ะ ทุกวันนี้ยังพูดคุยกันได้ปกติ ส่วนเรื่องมือที่สามณวันที่คุยกันยังไม่มีเรื่องของคนอื่น ส่วนพี่เวียร์ move on ขอไม่ตอบ เพราะตัวเบลล่าเองขอโฟกัสที่งานกับแม่ เรื่องภาพกินสุกี้ที่แชร์ไปเป็นภาพเก่าหลายปีแล้ว พร้อมบอกว่ายินดีหากพี่เวียร์จะ move on ค่ะ ต่อมาทางด้านเพจดังได้ออกมาโพสต์ปริศนารู้สาเหตุเวียร์เลิกเบลล่า แต่พูดไม่ได้น้ำท่วมปาก ซึ่งงานนี้ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกรัวๆค่ะ ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีได้เดินทางไปร่วมอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ สิบสอง ที่ไบเทคบางนา ที่ซึ่งเจ้าตัวได้มาในชุดผ้าไทยสีชมพู เพื่อสืบสานความเป็นไทย ส่งต่อในเยาวชนรุ่นหลัง แต่งานนี้หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ้าตัวนั้นดูสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆตั้งแต่เป็นโสด เรียกได้ว่าออร่าความสวยจับกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที news ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ